ครับเก็บแคปด้วยครับพี่น้องครับ
ปล่อยตั้งแต่ต้นงวด เลขรัฐบาลไทยงวดนี้
อ้ายมาฝากแม่กันเบิดมื้อเบิดคืนเลย
ฟังฟังได้อาจารย์
เลขรัฐบาลไทยงวดนี้เลขฝันว่าหวยออก3ตัวเม็ดเดียว605
โอ้เม็ดเดียว
ใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลย
โอ้งามยังงามยัง
เลขรัฐบาลไทยงวดนี้605ใครเห็นแล้วแคปไว้เลยเนอะ
เตรียมแคปเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ
อาจารย์บอกไปก่อนเด้อเลขรัฐบาลไทยงวดนี้แคปไว้เลยใครเห็นแล้วแคปไว้เลย
ตัวนี้เป็นเลขนิมิตความฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่เป็นเลขนิมิตความฝันฝันต้นงวดว่าหวยจะออก605
โอ
ใคร้ที่เห็นเลขแล้วแคปหน้าจอไว้เลยกดไลค์กดแชร์กันออกไป
แดงบ่ครับอาจารย์
พิมพ์คำว่าสาธุฮะ
สีแดงบ่ครับอาจารย์
สีแดงเลย
โอ้โหสุดยอด
ใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ 605ไว้ตั้งแต่ต้นงวดซื้อไว้เลยหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยเป็นแนวทางเท่านั้น
เดี๋ยว โอ้
อาจารย์ก็ไม่รู้หวยจะออกอะไรงวดนี้ให้ไปเลย605
โอ้เม็ดเดียวด้วย
เม็ดเดียว605ให้ไปก่อน ใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้แคปไว้เลย
ครับผม
สวยไหม
โอ้สวยงามยังอาจารย์ออกแน่นอนอาจารย์100%เลย
แคปไปเลยเด้อ
ครับผม
แล้วก็ตามต่อหวยลาววันนี้เนาะ
ครับผมตามต่อ
หวยลาววันนี้วันจันทร์ที่ 22หวยลาววันจันทร์ที่22เดี๋ยว
ครับผม
หวยสปป.ลาว